นายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนโยบายเน้นการจัดหาและฉีดวัคซีนให้ประชาชนโดยเร็วที่สุดในขณะเดียวกันก็ได้มีการเก็บสถิติในการฉีดวัคซีนโดยคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าการฉีดวัคซีนแม้ไม่ป้องกันการติดเชื้อได้ 100% แต่สามารถลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตได้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคเรื้อรังสำหรับการใช้วัคซีนผสมสูตรสิ่งสำคัญในช่วงเวลานี้คือการเร่งฉีดให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดเพราะสายพันธุ์เดลต้ามีการระบาดที่รุนแรงและติดต่อได้ง่ายกว่าที่ผ่านมาและกำลังเป็นปัญหาทั่วโลกซึ่งการวิจัยในไทยนั้นก็เป็นอีกแนวทางแก้ปัญหาหนึ่งที่แสดงถึงความพยายามของคณะแพทย์เพื่อเอาชนะสายพันธุ์เดลต้าโดยต้องพยายามหาทุกวิถีทางที่ดีที่สุดและหวังว่าจะประสบความสำเร็จโดยรัฐบาลเปิดกว้างหาทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดสิ่งสำคัญคือการให้ความรู้อย่างรอบด้านแก่ประชาชนดังนั้นนายกรัฐมนตรีไม่มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใดและขอให้ทุกฝ่ายรับฟังความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในกรณีวัคซีนผสมสูตรสลับสูตรเพื่อนำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนแบบผสมสูตรแต่อย่างใดนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายรับฟังความเห็นของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ ในกรณีเรื่องของวัคซีนผสมสูตรนี้นะครับ เพื่อจะได้นำมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วน โดยรัฐบาลเองก็เปิดกว้างนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้มีการหาแนวทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือรัฐบาลจะต้องให้ความรู้นะครับอย่างรอบด้านแก่ประชาชน เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีนโยบายที่จะระงับการใช้วัคซีนผสมสูตรแต่อย่างใดนะครับ
ทั้งนี้มีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมที่สำคัญคือองค์การอนามัยโลกโดยหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ได้ให้ข้อสังเกตไว้ว่าประชาชนไม่ควรตัดสินใจเองในเรื่องนี้แต่ควรเป็นการตัดสินใจของหน่วยงานภาครัฐด้านสาธารณสุขบนพื้นฐานของข้อมูลที่มีอยู่ทั้งในส่วนของภูมิคุ้มกันและความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาอภิสิทธิ์จันเต็มรายงาน